คุณรู้ไหมข่าวหนึ่งที่แบบทำให้หลาย ๆ คนตื่นเต้นก็คือ ดารานักแสดงหรือแม้แต่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงใกล้ๆตัวตอนนี้ท้องกันเต็มไปหมดเลย คุณไม่รู้เขามาอยู่บ้านกันเยอะหรือยังไง
นั่นสิน่าจะอาจจะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
<laughs> ไม่มีอะไรทำนะคุณ และหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับเขาก็คือพี่เมฆ
ครับผม
วินัยไกรบุตร ที่ครั้งแรกเขาเป็นโรคตุ่มน้ำพองใช่ไหมตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วก็เคยมาออกอากาศรายการเราตอนเมื่อต้นปี
อืม ชายไปตุ่นน้ำพองครับ ใช่ออกอาการอัปเดตอาการไปนั้น
ตอนนั้นก็ยัง ใช่ตอนนั้นก็ยังไม่หายดีนะ
อืม
แต่คุณรู้ไหมเห็นอย่างนั้นน่ะฟิตมาก
อุ๊ยแข็งแรงนะ
ฟิตปึงปังมาก
คือส่วนตัวเนี่ยคือนอกจากฟิตในบางเรื่องแล้วฟิตการออกกำลังกายก็เยอะเหมือนกัน
ถูกต้องคุณและที่สำคัญนะตอนนี้ภรรยาของเขาท้องอีกคนแล้ว
ใช่
คนที่3แล้วคุณ
โอ้ฟิตจริงๆอันนี้ฟิตจริงๆ
โอ้นี่เดี๋ยวนี่ไง
อันนี้
นี่อะ
เทรนออกกำลังกายก่อน
ออกกำลังกายถึงได้แข็งแรงแบบนี้ออกกำลังกายกันทั้งคู่คุณขาแล้วเขาบอกว่าตายแล้วเปิดภาพไปทีภรรยาพี่เมฆท้องโตเบ้อเร่อเลยไปท้องมาเมื่อไหร่
ครับ
พี่เมฆบอกจริงๆแล้วท้องตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่มีหมอดูทักนะคุณเขาบอกว่าทักว่าแบบไม่อยากให้บอกใคร
อืม ครับ
และที่สำคัญลูกคนนี้นะเขาทักว่าจะทำให้โชคจะให้โชคแล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
เออ
นี่แล้วก็ตั้งชื่อได้ลูกสาว
ได้ลูกสาวด้วยโอ้ยินดีด้วยนะฮะ
คนที่ 3 ชื่อว่าน้องเมิร์สนะคะภรรยาก็ประมาณ
ครับ
5-6 เดือนละ
5-6 เดือนก็ใกล้ๆแล้วแหละช่วงประมาณต้นปีน่าจะได้เห็นหน้าตาความน่ารักของน้องเมิร์ชนั่นเองนะครับ
โอ้ขอแสดงความยินดีกับพี่เมฆด้วยนะไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่เมฆเนี่ยนะ
ใช่ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ